สัญญาณมาแล้วทักทายเพื่อนๆกันนะคะ สวัสดีค่ะ อรุณสวัสดิ์ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่กิจกรรมในหลักสูตรนิรสาสมาธิออนไลน์ ประจำวันพระนะคะ ซึ่งสัปดาห์นี้ถือว่าเป็นการ Zoom Meeting นะคะ แล้วก็ Live on YouTube แบบเจอหน้ากันในครั้งแรกของปี 2569 เลยนะคะ สัปดาห์นี้นะคะ วันพระนะคะ เช้าวันนี้เป็นเช้าวันรุ่งขึ้นของวันพระแล้ว ก็ตรงกับวันจันทร์ที่ 19 มกราคม พุทธศักราช 2569 นะคะ ขออนุญาตนำพาทุกท่านเข้าสู่ช่วงพิธีลาอุโบสถศีลค่ะ ซึ่งเช้าวันนี้นะคะ เช่นเคยเราได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์ชันชัยสุธรรมโม เมตตามาเป็นองค์ประธานในพิธีลาอุโบสถศีลให้กับพวกเราในเช้าวันนี้ค่ะ ก่อนอื่นขอกราบอาราธนานิมนต์พระอาจารย์นำกราบบูชาพระรัตนตรัยและขอให้ทุกท่านกล่าวตามค่ะ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
สวากขาโตภะคะวตาธัมโม
สวากขาโตภควตาธัมโม
ธัมมังนามัสสามิ
ธัมมังนัมสสามิ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
สังฆังนามามิ
สังฆังนามามิ
กราบนมัสการพระอาจารย์
กราบนมัสการพระอาจารย์ และขอเชิญทุกท่านนะคะ กราบนมัสการพระอาจารย์ชาญชัยสุธโม องค์ประธานในพิธีลาอุโบสถศีลของพวกเราในเช้าวันนี้โดยพร้อมเพรียงกันค่ะ กราบนมัสการพระอาจารย์ เช่นเคยนะคะ ก่อนที่พวกเราจะลาอุโบสถศีลกันค่ะ ขอโอกาสพระอาจารย์เมตตาให้โอวาทธรรมกับคณะผู้เข้าปฏิบัตินิรศสมาธิออนไลน์ประจำวันพระนี้เจ้าค่ะ
ก็เจริญพรอุบาสกอุบาสิกาทุกท่าน การที่เรามีความ มุ่งมั่น กระทำ กุศลอย่างต่อเนื่อง ในการที่มุ่งมั่นตั้งมั่นระลึกในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ มีความเพียรของเราเนี่ยมันเป็นการตั้งมั่นในพระสัทธรรม การตั้งมั่นในพระสัทธรรมแล้ว สร้างกุศลแล้วล้วนแล้วแต่จะทำให้ปัญญาของเราในสุดนั้นมีความบริบูรณ์ เมื่อปัญญามีความบริบูรณ์นั้นจิตใจของเราก็ย่อมไม่เป็นไปตามอำนาจของโลก ไม่เป็นไปตามอำนาจของความโกรธความโลภความหลงใดๆในที่สุดนั่นเอง เพราะว่าเรานั้นได้พยายามที่จะ ทำจิตของเรานั้นให้มันดีขึ้นเป็นลำดับแม้นว่าความดีมันจะยากแต่ว่าทำไปเรื่อยๆต่อไปมันจะง่าย ความชั่วต่างหากที่มันง่ายแต่ถ้าเราทำความดีไปเรื่อยความชั่วนั้นมันก็ทำได้ยาก เมื่อคนที่เขาทำความชั่วได้ยากมันก็เป็นโอกาสดีที่ว่าชีวิตนี้ไม่ต้องไปใฝ่หาความชั่วใดๆรักษากายก็ให้ดีรักษาวาจาก็ให้ดีรักษาใจก็ให้ดี นั่นล้วนแล้วแต่จะเป็นกุศลเพราะชีวิตของเรานั้นน้อยนัก นิดเดียวนิดเดียวเท่านั้นนิดเดียวเท่านั้นในชีวิต แต่เมื่อเรานั้นได้สร้างกุศลไปแล้วนิดเดียวในชีวิตมันจะเป็นอย่างไร ชีวิตจะน้อยนักอย่างไรแต่ถ้าเกิดจิตใจมันได้สร้างกุศลไว้เต็มที่จะกังวลอะไร ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปในชีวิตนี้พึงมองให้เป็นสัจธรรม เมื่อเราตั้งมั่นในพระสัจธรรมสัจธรรมที่ปรากฏในชีวิตเราก็ได้เป็นปัญญาที่จะได้หลอมรวมเตือนจิตใจ เมื่อหลอมรวมเตือนจิตใจกุศลตอนนี้มันยังทำได้ไว้มันก็ทำต่อไปให้กับชีวิตเป็นดี เดินจงกรมก็ดีนั่งสมาธิก็ดีล้วนแล้วแต่จะพยายามทำจิตใจของเราเนี้ย ให้มันได้เกิดความ ตั้งมั่น และให้มันได้สร้างเป็นแม่เหล็ก แม่เหล็กอะไรแม่เหล็กของแรงดึงดูดในกุศลและจิต ให้จิตมันเป็นกุศลแม่เหล็กดึงดูดในการสร้างคุณงามความดี แม่เหล็กในการระลึกในพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ แน่วแน่ไม่เปลี่ยนแปลง มีความมุ่งมั่น ในผลของกรรมดีแน่นอนว่าที่ทำไปแล้วเนี่ย ก็อยากจะได้ผลของความดีก็จะต้องสร้างกรรมดี ก็แน่นอนว่าถ้าเราไม่ไหลหลงไปในทางกรรมชั่วเราก็ไม่ได้รับผลของกรรมชั่วแน่นอน เราก็เป็นผู้ที่สร้างด้วยตัวของเราเอง ดังนั้นเมื่อเราจะมองให้ชัดจิตใจของเราจะต้องมีความตั้งมั่น จิตใจตั้งมั่นก็จะต้องรู้จักสังเกตในการภาวนา ไม่ได้เป็นผู้เอ้อระเหยแม้นจะมีความขยันแต่ก็ไม่ได้เอ้อระเหยในการที่จะสังเกตขณะภาวนา เพราะการสังเกตขณะภาวนานั้นเป็นการที่เรานั้นได้พัฒนาสติในขณะภาวนาขึ้นมา สติในการระลึกพุทโธเป็นเบื้องต้น สติต่อมาก็คือระลึกรู้ในขณะภาวนา พร้อมกันนี้สมาธิก็ได้ปรากฏในเกิดการจดจ่อขึ้นมาในการภาวนาเช่นเดียวกัน เมื่อมีความสงบภายในแล้วสติเกิดแล้วปัญญามันก็ทยอยมาเป็นลำดับ ปัญญาทยอยมาเป็นลำดับนั้นทำให้เราได้เกิดสติปัญญามากขึ้นเป็นลำดับ เมื่อเกิดสติปัญญามากขึ้นเป็นลำดับนั่นแหละขณะนั้นเป็นลำดับของเรานั้นจิตของเรานั้น มันก็เริ่มรู้เท่าทันอารมณ์มากยิ่งขึ้นเป็นลำดับ เพราะมันเห็นบ่อยมันสังเกตบ่อย มันกำหนดรู้บ่อยสุดท้ายจิตมันก็เป็นกลาง จิตก็เป็นกลางในสิ่งที่มันได้มากระทบได้มารู้ได้มารู้สึกได้มาสัมผัส เมื่อมันกลางแล้วมันก็ปล่อยวางทุกอย่างเป็นลำดับนั่นเอง เขาเรียกว่าเข้าใจโลก เข้าใจจริงๆไม่ใช่เข้าใจนึกไม่ใช่เข้าใจคิดแต่เป็นเข้าใจทุกอย่างตามความเป็นจริงแล้วก็วางมันได้ตามความเป็นจริง ก็ต้องเริ่มจากจิตที่มีพลังนั่นเอง จึงได้เริ่มจากการที่หมั่นฝึกฝนแต่หมั่นฝึกฝนก็ต้องหมั่นสังเกตหมั่นสังเกตก็เรียกว่า ต้องออกแรงจิตหน่อย ออกแรงจิตในการสังเกตมาหน่อย บางทีจิตมันภาวนาของมันไปแล้วก็ มันไม่มีการที่จะเรียกว่า สังเกตเรียกว่า กำหนดจิตเข้าไป มันปล่อยไปตาม อำนาจของมัน ปล่อยไปตามอำนาจจิตอย่างนี้เดี๋ยวพาโลกมันพาไป แต่ถ้ามันกำหนดสติไว้ กำหนดจิตไว้เนี่ยอยู่ตลอดเวลาอย่างเงี้ย มันก็จะไม่ ไปเกิดความคุ้นชินกับมัน นี่ก็สำคัญ มันทำให้เรานั้นแยกออกมาได้ว่า แยกออกมาได้แม้กระทั่งผู้ที่ปฏิบัติที่ออกมา ใน สถานการณ์ปัจจุบันแยกออกมาได้ว่า ในดีต้องดีจริง ในดีต้องไม่ใช่ แถมแกมไม่ดีออกไป ก็เรียกว่า บริสุทธิ์ขึ้นไปเป็นลำดับ ใส่ใจในความละเอียดของความดีเป็นลำดับ อย่างเช่นการทำบุญก็ดี การทำบุญมันก็ต้องทำบุญด้วยจิตใจที่มีความบริสุทธิ์ถ้าจิตใจที่มีความบริสุทธิ์จิตใจที่มีความปรารถนาดีอยากจะได้ ให้ทานจริงๆธรรมทานจริงๆอภัยทานจริงๆ หรือจะทานใดๆก็ได้แต่ที่เรานั้นได้เสียสละ ถ้าจิตของเรานั้นมีจิตศรัทธาจิตของเรานั้นมีความเสียสละจริงๆแม้นสิ่งที่เรานั้นได้ให้ทานไป จะดูเหมือนทางโลกน้อยนักแต่ถ้าจิตมีความศรัทธามากๆนะ ตั้งมั่นในพระสัทธรรมตั้งมั่นในพระรัตนตรัย ย่อมเป็นกุศลที่ดีงามน่าอนุโมทนา ถ้าเกิดจิตใจของเรานั้นโอ้มัน มีความขุ่นมัวมีความไม่ผ่องใส พร้อมกันนี้สิ่งที่เรานั้นได้นำมาให้ทานนั้นมันไม่ได้เป็นความบริสุทธิ์แล้วก็ มันก็ไม่เป็นกุศลหรือว่ากุศลก็เป็นกุศลน้อย แต่ถ้าเกิดเรานั้นมีความเสียสละจริงๆเอามาจากของที่บริสุทธิ์จริงๆนั่นก็เป็นกุศลและก็อาจจะได้กุศลเยอะนั่นเอง แต่อย่าได้ประมาทในบุญนั้นๆบุญนั้นๆอย่ามองว่ามันน้อย บุญนั้นๆล้วนแล้วแต่จะยังประโยชน์ให้กับเราไม่ว่าจังหวะใดจังหวะหนึ่ง เพราะว่าบุญนี้มันก็เป็นกุศลหนุนนำให้กับชีวิต ชีวิตนั้นมันก็มีบุญนำทางด้วยเช่นเดียวกัน บุญนี้มันก็คือปัญญานั่นแหละ บางที จิตมันคิดไม่ออกแต่ว่ามันเคยภาวนามันก็กำหนดจิตของมันกำหนดจิตของมันมันสงบของมันมันก็มีปัญญานำทาง มันสำคัญเป็นอย่างมาก ดังนั้นผู้ปฏิบัติทั้งหลายที่มาปฏิบัติตรงนี้ ล้วนแล้วแต่จะต้องมองให้ออกถึงความสำคัญของการภาวนาว่าภาวนาแล้วมันเกิดประโยชน์อะไร อย่างครูบาอาจารย์ท่านได้ให้เราตั้งมั่นเป็นหลักชัย ว่าภาวนาก็เพื่อสะสมพลังจิตแล้วเดี๋ยวตัวพลังจิตเนี่ยมันจะเปลี่ยนแปลงจิตต่อไปให้มันดียิ่งขึ้นต่อไป เร็วช้าก็ดีขึ้นเป็นลำดับ พอดีขึ้นเป็นลำดับไอ้ผู้ปฏิบัตินั่นเองนั้นเนี่ยจะต้องทวนกระแสดูรู้ว่ามันดีขึ้นยังไง ก็ต้องสังเกตด้วย ถ้าไม่สังเกตไม่รู้มันก็ เหมือนกับไม่เกิดความชำนาญไม่เกิดความชำนาญก็ เขาเรียกว่า ทวนกระแสไม่ถนัดไม่คล่องไม่แคล่ว กำหนดจิตไม่คล่องไม่แคล่ว เมื่อได้ทวนกำหนดรู้ได้ดี กระตุ้นตนเองในขณะที่ภาวนากำหนดรู้ไว้อย่างนี้ เป็นไปตามธรรมชาติอย่างนี้ มันก็มีความ คล่องแคล่วของมันขึ้น กำหนดจิตของมันได้ดีขึ้น พอกำหนดจิตของมันได้ดีขึ้นก็เรียกว่าจิตมีความมั่นคง พอจิตมีความมั่นคงแล้วจิตก็ไม่หวั่นไหวพอจิตไม่หวั่นไหวแล้วมันไม่หวั่นไหวมากไม่หวั่นไหวน้อยล่ะมันขึ้นอยู่กับจิตเรามีความมั่นคงพอจิตมีความมั่นคงแล้วพอมันไม่หวั่นไหว ไม่หวั่นไหวมันก็เห็นทุกอย่างตามความเป็นจริงที่ดียิ่งขึ้น พอมันมีความมั่นคงมากๆมันจะสังเกตทุกอย่างได้ดีมาก แต่ถ้าเกิด มันมีความมั่นคงน้อย พอมันมั่นคงน้อยปุ๊บไอ้ความฟุ้งซ่านก็ดีไอ้สิ่งอื่นที่มันมาแทรกก็ดีมันก็มีผลต่อการสังเกตของเรา สังเกตอะไรก็ไม่มีอย่างอื่นหรอกสังเกตก็คือสังเกตที่ใจของเรานั่นแหละ ดังนั้น ที่ภาวนากันให้จิตนั้นมีความตั้งมั่นเนี่ย ล้วนแล้วแต่จะยังประโยชน์ในปัญญาของเรา และ ทั้งหมดทั้งมวลนั้นเราก็ได้สร้างกุศลจริงๆเราก็ไม่สร้างอกุศลแน่ๆผู้ที่ภาวนาจึงต้องมีความแน่วแน่ บางทีแล้วก็ มันจะเลี้ยวแวะข้างทาง มันจะแวะข้างทางแวะข้างทาง ไหลไปตามอื่นแต่ถ้าเขานั้นมีความมั่นคงมันไม่แวะ นะ เมื่อภาวนาไปมันจะต้องเรียกว่า มีความบริสุทธิ์มากยิ่งขึ้นเป็นลำดับ ไปตาม การพัฒนาของจิตใจขึ้นเป็นลำดับ เก็บมรรคเก็บผลขึ้นเป็นลำดับ ตามกระแสพระนิพพานไป ในที่สุด ในการที่เรานั้นได้เก็บมรรคเก็บผลนั่นแหละ ซึ่งสัมมาสติสัมมาสมาธิเราก็มี ตั้งมั่นในพระสัทธรรมตั้งมั่นในพระรัตนตรัยก็เป็นสัมมาทิฏฐิ ตั้งมั่นในการที่เรามองว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วเนี่ยมองจริงๆรักษาจริงๆแยกแยะได้จริงๆไม่อย่างนั้นแล้ว มันจะเสียโอกาส เสียโอกาสเสียชาติที่ได้เกิดมา ชาติแต่ละชาติที่เกิดมานั้นไอ้ความดีก็ต้องมองให้ดีไอ้ความชั่วก็ต้องแยกออกไปให้ดี ไม่แยกออกไปให้ดีเราก็มุ่งมั่นแต่ในการสร้างความดี ทานก็ดีศีลก็ดีภาวนาก็ดีศีลก็ดีสมาธิก็ดีปัญญาก็ดี เป็นความดีทั้งสิ้น ดังนั้นการที่เรานั้นได้ มีความภาคเพียรอยู่เสมอ และมีความตั้งมั่นในพระรัตนตรัยหรือในคุณของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ มีการขยันในการภาวนาอยู่เสมอ ก็ล้วนแล้วแต่จะทำให้ปัญญาของเรานั้นบริบูรณ์ในที่สุดขอความสุขสวัสดีมีแด่ทุกท่านทุกคนขอเจริญพร
สาธุเจ้าค่ะ ลำดับต่อจากนี้นะคะ ขอโอกาสพระอาจารย์เจ้าค่ะนำกล่าวบูชาพระบรมสารีริกธาตุและต่อด้วยบทติโลกปฏิทานคาถาเจ้าค่ะ
พุทธปูชา
พุทธปูชา
มหาเตชวันโต
มหาเตชะวันโต
ธัมมปูชา
ธัมมปูชา
มหปัญโย
มหปัญโย
สังฆปูชา
สังฆปูชา
มหาโภควโห
มหาโภควโห
อิเจตัง
อิเจตัง
รัตนัตยัง
รัตนตยัง
อหังวันทามิสัพพทา
อหังวันทามิสัพพทา
อหังวันทามิสัพพโส
อหังวันทามิสัพพโส
อหังวันทามิสัมมาสัมพุทธัสสะ
อหังวันทามิสัมมาสัมพุทธัสสะ
เกสาธาตุโย
เกสาธาตุโย
อุรังคธาตุโย
อุรังคธาตุโย
ปรมสาลีเลกธาตุโย
ปรมสารีริกธาตุโย
รัตนโกสินทร์
รัตนโกสินทร์
นครังฐานัง
นครังฐานัง
วิริยมังคละมหาเจติยัง
วิริยมังคละมหาเจติยัง
นะมามิหัง
นะมามิหัง
ต่อไปจะพาทุกท่านแผ่บุญกุศลให้แก่สรรพสัตว์ในโลกทั้งสามให้ทุกท่านได้ว่าตาม ยังกินจี
ยังกินจิ
กุสลังกัมมัง
กุสลังกัมมัง
กัตตพัง
กัตตพัง
กิริยังมะมะ
กิริยังมะมะ
กายเยนะ
กาเยนะ
วาจามนัสสา
วาจามนสา
ติทะเส
ติทะเส
สุขตังกตัง
สุขตังกตัง
เยสัตตา
เยสัตตา
สัญญิโนอัตถิ
สัญญิโนอัตถิ
เยจะสัตตา
เยจะสัตตา
อสัญญิโน
อสัญญิโน
กตังปุญญา
กตังปุญญะ
พลังไมหัง
พลังไมหัง
สัพเพภาค
สัพเพภาคี
ี ภวันตุเต
ภวันตุเต
เยตังกตัง
เยตังกตัง
สุวิธิตัง
สุวิธิตัง
อินนังปุญญา
ทินนังปุญญะ
พลังมยา
พลังมยา
เยจะตัทธา
เยจะตัทธา
นาชานันติ
นะชานันติ
เอวาคันตวา
เยวาคันตวา
นิเวทยุง
นิเวทยุง
สัพเพโลกัมหิ
สัพเพโลกัมหิ
เยสัตตา
เยสัตตา
ชีวันตาหา
ชีวันตาหา
ละเหตุกา
อเหตุกา
มานุญยัง
มะนุญยัง
โภชนังสัพเพ
โภชนังสัพเพ
ลาพันตุ
ละพันตุ
มะมะเจตสาติ
มะมะเจตสาติ
อันว่ากองการกุศล
อันว่ากองการกุศล
ผลบุญใดๆที่ข้าพเจ้า
ผลบุญใดๆที่ข้าพเจ้า
ได้กระทำแล้ว
ได้กระทำแล้ว
ด้วยอิริยาบถทั้งสี่
ด้วยอิริยาบถทั้งสี่
มีการให้ทาน
มีการให้ทาน
กองการกุศล
กองการกุศล
สวดมนต์ภาวนา
สวดมนต์ภาวนา
สดับตรับฟังพระธรรมเทศนา
สดับตรับฟังพระธรรมเทศนา
ตั้งแต่เบื้องต้นมา
ตั้งแต่เบื้องต้นมา
จนถึงวันนี
จ้นถึงวันนี้
และที่ข้าพเจ้า
และที่ข้าพเจ้า
ได้บำเพ็ญสมาธิในที่นี้
ได้บำเพ็ญสมาธิในที่นี้
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จะขอแผ่ผล
จะขอแผ่ผล
ส่วนกุศลผลบุญให้ไป
ส่วนกุศลผลบุญให้ไป
แก่บิดามารดา
แก่บิดามารดา
ครูอุปัชฌาย์อาจารย์
ครูอุปัชฌาย์อาจารย์
ปู่ย่าตายาย
ปู่ย่าตายาย
ญาติทั้งหลาย
ญาติทั้งหลาย
และสรรพสัตว์ทั้งหลาย
และสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ท่านผู้มีบุญคุณ
ท่านผู้มีบุญคุณ
ไปถึงเบื้องบน
ไปถึงเบื้องบน
มีพรหมโลกเป็นที่สุด
มีพรหมโลกเป็นที่สุด
เบื้องต่ำ
เบื้องต่ำ
มีอเวจีเป็นที่สุด
มีอเวจีเป็นที่สุด
โดยรอบขอบจักรวาล
โดยรอบขอบจักรวาล
โดยกว้างขวาง
โดยกว้างขวาง
ถึงอนันตจักรวาล
ถึงอนันตจักรวาล
จงมารับเอา
จงมารับเอา
ส่วนกุศลผลบุญของข้าพเจ้า
ส่วนกุศลผลบุญของข้าพเจ้า
เมื่อท่านทั้งหลาย
เมื่อท่านทั้งหลาย
ได้รับส่วนกุศลผลบุญนี้แล้ว
ได้รับส่วนกุศลผลบุญนี้แล้ว
จงอโหสิกรรม
จงอโหสิกรรม
ให้แก่ข้าพเจ้า
ให้แก่ข้าพเจ้า
ได้รับประโยชน์
ได้รับประโยชน์
และความสุข
และความสุข
สมความปรารถนาทุกประการ
สมความปรารถนาทุกประการ
เมื่อสัตว์ทั้งหลาย
เมื่อสัตว์ทั้งหลาย
ยังไม่ทราบข่าวสาร
ยังไม่ทราบข่าวสาร
การแผ่ส่วนกุศลผลบุญในครั้งนี้
การแผ่ส่วนกุศลผลบุญในครั้งนี้
ขอเทพยดา
ขอเทพยดา
ผู้มีศักดายิ่งใหญ่
ผู้มีศักดายิ่งใหญ่
จงนำข่าวสาร
จงนำข่าวสาร
การแผ่ส่วนบุญอันนี้ไป
การแผ่ส่วนบุญอันนี้ไป
บอกแก่สรรพสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้น
บอกแก่สรรพสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้น
โดยเฉพาะ
โดยเฉพาะ
เจ้ากรรมนายเวรของข้าพเจ้า
เจ้ากรรมนายเวรของข้าพเจ้า
เมื่อมีความทุกข์
เมื่อมีความทุกข์
ขอให้พ้นจากทุกข์
ขอให้พ้นจากทุกข์
เมื่อมีความสุข
เมื่อมีความสุข
ขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
ขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
ขอให้ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
จงมีอุปนิสัยปัจจัย
จงมีอุปนิสัยปัจจัย
ถึงซึ่งมรรคผลนิพพาน
ถึงซึ่งมรรคผลนิพพาน
ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นเทอญ
ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นเทอญ
สา
สา
ธุ
ธุ
สาธุ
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 สา ธุ
อนุโมทามิ
อนุโมทามิ ลำดับต่อจากนี้นะคะจะได้นำพาทุกท่านกล่าวคำลาอุโบสถศีลขอให้ทุกท่านว่าตาม อิมัง อัฏฐังคสมนาคตัง พุทธปัญญัตตัง อุโปสถัง นิขิปามิ ข้าพเจ้าขอเก็บอุโบสถศีลที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติไว้แล้วพร้อมด้วยองค์8ประการนี้ ขอเชิญแม่ขาวทุกท่านเก็บสบายได้ค่ะ ลำดับต่อไปนะคะขอเชิญทุกท่านกล่าวคำอาราธนาศีลห้าโดยพร้อมเพรียงกัน มะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิ
นะโม
มะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคมนังนิธิตัง
อามะภันเต
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเรนะสุคติงยันติสีเรนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
สาธุ ลำดับต่อจากนี้นะคะขอกราบอาราธนานิมนต์พระอาจารย์นำกราบบูชาพระรัตนตรัยและขอให้ทุกท่านกล่าวตาม
อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
สวากขาโตภควตาธัมโม
สวากขาโตภควตาธัมโม
ธัมมังนัมสสามิ
ธัมมังนัมสสามิ
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
สังฆังนามามิ
สังฆังนามามิ
กราบนมัสการพระอาจารย์
พระอาจารย์ ต่อไปจะได้นำพาทุกท่านกล่าวคำลาพระอาจารย์ขอให้ทุกท่านว่าตาม หันทธานิ มยังพันเต อาปุจฉามะพหุกิจจามยังพหุกรณียา
ยาชดานิตุมเหกรังมัญญาทา
อามะพันเต
ไปจะได้อนุโมทนาทานกับทุกท่าน ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุสัพเพปเรนตุสังคปาจันโทปนารโสยถามณิโชติระโส ยถา สพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขีติกายุโกภวะ อาภิวาทนาสีริสานิจังวุธาปจายโน ชาตารโรธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังพะลัง
สาธุ ในนามของผู้เข้าปฏิบัตินิรสาสมาธิออนไลน์ประจำวันพระนี้ ขอกราบขอบพระคุณในความเมตตาของพระอาจารย์ชาญชัยสุธรรมโมเป็นอย่างสูงเจ้าค่ะ ที่วันนี้เมตตามาเป็นประธานในพิธีลาอุโบสถศีล และก็ให้โอวาทธรรมกับพวกเราด้วย ขออนุโมทนากับพระอาจารย์ด้วยเจ้าค่ะ สาธุ เช่นเคยนะคะ ก่อนที่พวกเราจะลากันไปนะคะ ขอโอกาสพระอาจารย์ถ่ายรูปหมู่ร่วมกับคณะผู้เข้าปฏิบัติทาง Zoom Meeting เป็นที่ระลึกนะคะ แล้วก็สำหรับสัปดาห์นี้สัปดาห์แรกนะคะของปี 2569 การปฏิบัตินิรสาสมาธินะคะ ประจำสัปดาห์นี้ก็ได้เสร็จสิ้นลงแล้ว สัปดาห์หน้านะคะ เรามีนัดกันในวันจันทร์ที่ 26 มกราคม พุทธศักราช 2569 นะคะ ก็ขอเชิญชวนให้ทุกท่านมาปฏิบัติกันอย่างต่อเนื่องเช่นเคยนะคะ อนุโมทนากับทุกท่านด้วย สาธุค่ะ และขอมอบ